มื้อนี้จะมากินข้าวนะครับ
นี่หอยแครงมาแต่ไส
หอยแมงภู่
หอย
หอยแมงภู่มาแต่ไส
แมงภู่
ได้มาแต่ไส
ได้มาแต่
ตลาด
ห้วยโจดครับ
ห้วยโจด ไปบูไม่ได้ห้วยโจดดิ
สดๆ ว่า
สมบ่มี
สดๆ แล้วพี่น้อง
หน่วยใหญ่แฮงบอกเลย หน่วยใหญ่ ใหญ่แฮง มีน้ำจิ้มพร้อม แต่ว่าซุมเย็นเหมยมันพากันไปนอนอยู่พุ้นติแม่ ภูผาม่านติ ผาตะวันอีหยัง
คือกลับมาแล้ว เมื่อวานน่ะมันไปมาเนี่ย
โพดเนาะ หรือว่าตั้งใจไปยามมื้อเช้าซื่อๆ บ่ได้ไปนอนคืน
ชัยภูมิบ่
โอ้ย แต่ว่าบ่ อยู่อั่นพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์อยู่อั่น งามอีหลี ตะเวนขึ้นยามมื้อเช้า
งานแต่งมื้อใดวะ
สอง วันที่ 1 อีหยังคน ก็กินหลายโพดลูก ปิดกล้องเขาได้บ่
บ่ได้ครับพี่น้อง
ยังบ่ น้ำในตู้เย็นไม่กินนะ
เอาลุงตองโทรมาหยัง
เนี่ย
เนี่ยโทรมาหาหน่อย
ว่างวันเนี่ย
บ่ระวังไปแล้ว ให้ไปเฮ็ดหยังบ่
เอาไปเฮ็ดหยังกินน่ะ
น้องบ่ได้โทรศัพท์มาบ่
บ่ เออ แล้วไปอ่ะ
เปิดมันแล้ว เปิดยากเลย เปิดยาก เนาะ
แซ่บอ้วน เนี่ยยูโร ขี่สกูตเตอร์กับน้อง
เนี่ย เออ ยูโร
เตรียมไว้ถังขยะ เกือบ คนในเกือบ
น้องนำเกือบอยู่หั่นน่ะ
มักเสียง
สกูตเตอร์ยายสาย
มักเสียงมันวะ
แก้แค้นบ่ ให้แก้แค้นได้บ่วะ แก้แค้นบ่ อิ่มไป มีอิ่ม อ้วนบอกว่าบ่อิ่มครับ ส่ำนี้
เมื่อทันแล้ว
บ่เบิดถามบ่เข้า อ้วนบอก
ต้องเมื่อทัน
จับปลาอะไรเนี่ย
ตบน้ำด้วย
นมด้วยดิ
โยเกิร์ตผสม
มาซิมก่อนลูก
รสชาติมันคือดุ้งต้องกินน้ำกระท่อมเลย
เหรอ
ผสมมัน
ไป พอแล้ว บ๊ายบาย
คำสุดท้ายครับ
สวัสดีครับเริ่ม
ครับ
สวัสดีน้อง ปิดปากของเขาเลย
เออ